เป็นโรคไตกินงาดำได้ไหม สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ Q&A ตอบคำถามจากคอมเมนต์จากคลิปที่พูดเรื่องงาดำไปนะคะก็มีคนถามเข้ามากันเยอะมากเลยค่ะและคำถามที่เจอบ่อยก็คือเป็นโรคไตสามารถจะกินงาดำได้หรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้เรามีคำตอบมาให้ค่ะสำหรับประโยชน์ของงาดำนะคะมีเยอะแยะมากมายตามที่เราทำคลิปไปแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นมีแคลเซียมสูงมีแมกนีเซียมรวมไปถึงมีสารเซซามินที่ช่วยลดการอักเสบต่างๆนะคะและก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกหลายๆตัวเลยก็จะเป็นประโยชน์มากๆกับคนทั่วไปนะคะแต่สิ่งที่ในคนโรคไตจะต้องระวังการกินแคลเซียมนะคะก็มีเหมือนกันค่ะถึงแม้ว่าจะมีทั้งแคลเซียมซึ่งดีต่อกระดูกมีไขมันดีช่วยในการลดคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ได้นะคะรวมไปถึงมีสารเซซามินที่จะช่วยลดการอักเสบซึ่งในคนไข้โรคไตก็อาจจะมีสารอักเสบค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่มันก็ยังมีข้อควรระวังอยู่นั่นก็คือในงาดำจะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะโดยมีปริมาณฟอสฟอรัสต่องาดำ100 กรัมอยู่ที่ประมาณเกือบ700 มิลลิกรัมนะคะรวมไปถึงยังมีโพแทสเซียมสูงค่ะ100 กรัมของงาดำก็ให้โพแทสเซียมประมาณ500 มิลลิกรัมเลยทีเดียวค่ะซึ่งในคนไข้โรคไตนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของสมดุลทั้งฟอสฟอรัสแล้วก็สมดุลของโพแทสเซียมที่ไม่ดีค่ะอาจจะมีโพแทสเซียมในเลือดสูงหรือว่ามีฟอสฟอรัสในเลือดสูงก็เป็นได้ค่ะดังนั้นในคนไข้โรคไตเรื้อรังควรที่จะระมัดระวังเป็นพิเศษนอกเหนือจากนี้งาดำในบางรูปแบบนะคะยกตัวอย่างเช่นงาดำคั่วบดอาจจะมีปริมาณออกซาเลตที่ค่อนข้างสูงค่ะทำให้ยิ่งเสี่ยงการเกิดนิ่วในไตแล้วก็จะทำให้โรคไตเรื้อรังของคนไข้นั้นแย่ลงได้ค่ะโดยในคนไข้ที่มีค่าไตลดลงต่ำกว่าระยะที่3หรือต่ำกว่า60ลงมานะคะการกินงาดำควรที่จะจำกัดปริมาณค่ะก็คือไม่เกินสัปดาห์ละ 1-2 ช้อนชาเท่านั้นค่ะหรือถ้าเริ่มมีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมสูงนะคะซึ่งโดยทั่วไปถ้าเราเป็นโรคไตแล้วได้รับการรักษาติดตามจากคุณหมอหรือจากโรงพยาบาลก็จะมีการเจาะเลือดเพื่อดูเกลือแร่เรื่อยๆนะคะถ้าคุณหมอบอกว่าโพแทสเซียมสูงอันนี้อาจจะต้องงดงาดำไปก่อนนะคะหรืออาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ค่ะก็คือการเอางาดำนั้นมาแช่น้ำค่ะเพื่อทำให้ปริมาณโพแทสเซียมในงาดำนั้นเจือจางลงค่ะรวมไปถึงต้องระวังการกินงาดำร่วมกับอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงค่ะเช่นพวกธัญพืชต่างๆถั่วต่างๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมด้วยค่ะส่วนถ้าเป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้วหรือระยะที่5นะคะไม่ว่าจะฟอกไตหรือไม่ฟอกไตก็ตามอันนี้แนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงการกินงาดำไปเลยค่ะอันนี้รวมหมายถึงคนที่มีปัญหาโพแทสเซียมสูงแต่ไม่ได้เป็นโรคไตด้วยนะคะถ้า คุณหมอบอกว่าเรามีภาวะโพแทสเซียมสูง ควรหลีกเลี่ยงการกินงาดำไปก่อนค่ะ ถ้าเป็นแค่ระยะชั่วคราว ถ้าโพแทสเซียมในเลือดดีขึ้นแล้ว อาจจะกลับมากินได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื้อรังโดยมีสาเหตุจากอย่างอื่นที่ไม่ใช่โรคไตนะคะ อันนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการกินงาดำค่ะ ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงาน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าเราและทีมงานเห็นว่าเป็นคำถามที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วย ก็จะนำมาทำคลิปตอบไว้แบบนี้เลยค่ะ